ให้แบบมันไม่
อย่างเสน่ห์บนเวทีอย่างเงี้ยค่ะก็คือพอเข้าใจได้ว่าแบบบนเวทีเราจะมีเสน่ห์ยังไงเลยค่ะเพราะว่าหลายคนบอกว่าแบบเฮ้ยเวลาหนูร้องเพลงแล้วแบบดูสวยอะดูมีเสน่ห์อะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาอยู่ปกติอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไม่รู้ว่า เสน่ห์ของหนูมันคืออะไรหรือว่า มันเป็นยังไงหรืออะไรค่ะ มันจำเป็นต้องหาไหมคะ
ซึ่งหนึ่งถือว่ามันเป็นปัญหาหลักอยู่ใช่ไหมที่อะไรนะ เป็นแบบว่าเป็น
ปัญหาหลัก
มันฝังอยู่ในหัวอยู่ใช่ไหมว่า
จริงๆปัญหาหลักของหนูที่แบบหนูฝังมาอะค่ะ
ฝัง
จริงๆอะเกี่ยวกับที่พี่ดนเนี่ย
อือ
พูดเลยค่ะแบบว่า จริงๆแทบจะถูกแบบถูกว่าแบบหนูเคยไปออดิชั่นมาหลายที่มากแล้วก็ อาจจะไปค่ายเพลงหรืออะไรก็ตามเนี่ยค่ะแต่มันไม่ผ่านเพราะแบบหนูเป็นแบบ บุคลิกอย่างเงี้ย หนูว่ามันเกี่ยวมากหรือที่แบบว่าบางที่เขาเลือกการออดิชั่นหรือเลือกการเป็นศิลปินด้วยกันที่แบบ หนูเป็นอย่างเงี้ย หนูว่าอันเนี้ยคือทัศนคติของหนูที่แบบมันฝังอยู่อย่างเงี้ยตลอด และพอคนมาทักอย่างเงี้ยค่ะ อย่าง หนูก็คือหนูยังสับสนในตัวเองอยู่ช่วงนี้เป็นช่วงที่สับสนมากค่ะเพราะว่ามันเพิ่งเกิดเรื่องไปหนูเพิ่งโดนทำโทษไปอะค่ะโดนรายการทำโทษ ก็แบบหนูพูดจาแบบ ไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งต่อ อาจจะ พาดพิงกับขี้เมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เข้าใจได้ว่าไปพูดถึงบุคคลที่สามใช่ไหมคะแต่หนูจะเซนซิทีฟมากเวลาแบบอย่างพอพี่โดนพูดปุ๊บอย่างเงี้ยหนูก็จะกลัวแบบ <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้อีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเหมือนแบบ บุคลิกเราเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย แล้วคนจะแบบไม่ชอบเราที่เราแบบบุคลิกเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ย เพราะว่าแบบอาชีพนี้มันก็ต้องอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆใช่ไหมคะแล้วแบบ คนอยากให้คนแบบเต้ไม่รู้ว่าเต้ควรจะทำตัวยังไงให้คนรักเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเต้ก็ไม่ได้เหมือนคนอื่นเงี้ย
อันนี้คือทัศนคติอย่างที่พี่บอกอะซึ่งพี่ว่าหนูมีปัญหาในเรื่อง ทัศนคติแต่ถามว่าจะถามพี่ให้พี่อธิบายเนี่ยพี่จะเป็นคนที่อธิบายแล้ว ไม่ค่อย ไม่มีไม่กี่คนที่เข้าใจที่พี่พูดอ่ะ แต่พี่จะฝากพี่อู๋แล้วให้พี่อู๋มาคุยกับ หนูทีนึง เพราะว่าพี่รู้ว่าพี่พูดไปแล้วหนูอาจจะไม่ เข้าใจนะเพราะว่ามีพี่อู๋ที่แบบว่าพอพี่แป๊บนึงเนี่ยแล้วพี่อู๋จะ รู้แล้วแล้วพี่อู๋จะ มาพูดและสื่อสารได้พี่มีปัญหาเรื่องการสื่อสารเหมือนกัน
ว่ามันเป็นปัญหากับหนูแบบจนอาจจะเกี่ยวที่ทำให้หนูแบบอยู่ในบ้านมันอาจจะแบบ
อือฮึ อันนี้เราต้องปรับว่ะพี่ว่านะแต่ว่าจะปรับยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่ว่าพี่อู๋เขาคงจะช่วยหนูได้เยอะเลยแหละถ้า
เพราะว่า
เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวพี่ก็คงต้องคุยกับพี่อู๋ ในเรื่องนี้นะ ให้พี่อู๋มาอธิบายให้หนู
ใช่น่าจะเกี่ยวกับแบบ เรื่องเนี้ย
เพราะพี่ว่ามันเป็นปัญหาของหนูอะ
ใช่ค่ะแบบพูดสะกิดนิดนึงหนูก็จะแบบ หรือใช่อะไรเงี้ยพอมีคนทักอย่างก่อนเข้าบ้านเนี่ยค่ะก็มีคนบอกว่า จะแบบ ที่มันเป็นประเด็นมาถึงในบ้านอะไรเงี้ยค่ะก็เกี่ยวกับนักล่าฝันคนนึงมาพูดกับหนูว่าแบบ แบบ ไม่อยากสนิทแบบไม่ได้พูดประมาณนี้แต่แบบรู้การกระทำอะไรเงี้ยว่าไม่อยากสนิทกับหนูมากเพราะแบบรู้ว่าเข้าไปในบ้านคงแบบคนคงจะไม่ค่อยแบบชอบคนแบบหนูแบบคือหนูไม่ได้หน้าตาน่ารักหน้าตาดีแล้วก็นิสัยก็ไม่ได้ nice เวอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็คงไม่ได้ชอบพี่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ไม่ได้สนิทกับหนูเพราะว่าที่หนูเป็นอย่างนี้แต่หนูไม่ได้รู้สึกว่าที่เขาไม่สนิทกับหนูแต่หนูแคร์ว่าแบบ เหมือนแบบมันเกี่ยวกับอาชีพแล้วเกี่ยวกับหลายๆอย่างว่าแบบถ้าคนอย่างหนูไม่มีคนชอบไม่มีแฟนคลับอย่างเงี้ย หนูก็จะ ไม่
ก็เหมือนกับ
ผู้อู ผู้อู
พี่อู๋เรียกใช่ป่ะ ไปก่อนนะเดี๋ยวนั่งรออยู่
ถ้าหนูแบบไม่กลับมาก็ฝากบอกกับ
เดี๋ยวพี่ก็ไป
ครูอู ขอบคุณนะคะ
ได้เดี๋ยวพี่ คุยกับพี่อู๋ให้เรื่องนี้ ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องกังวลบางทีแบบว่า มันแก้ไขได้ น้องเบียร์มีอะไรเปล่า
เบียร์
น้องเบียร์มา
ทางเบสคิดว่าทำโชว์ออกมาดีทุกครั้งนะครับแต่ครูชอบบอกว่า ไม่มีเสน่ห์เลยมันแบบมันตั้งใจเกินไปซึ่งทางเบสเคยเข้าใจตลอดว่าการตั้งใจเป็นสิ่งที่ดีของศิลปินอยู่แล้วครับและทางเบสก็เข้าใจแบบนั้นมาตลอดเลยทำแบบอย่าง week เนี่ยครับวันแรกๆเลยทางเบสเครียดมากเพราะว่า ไมเคิลแจ็คสันพูดถึงไมเคิลแจ็คสันเขาทั้งร้องทั้งเต้นมันแบบ
รู้สึกก่อน
มันแบบมันสุดยอดมากแล้วเราอ่ะเราไม่ได้ขนาดนั้นแล้วเราได้โจทย์นี้มาเราจะทำยังไงให้มันแบบเป็นตัวเราแล้วก็ให้มันดูแบบดูโอเคแบบไม่โดนคนอื่นมาเปรียบเทียบว่าโอ้โหไมเคิลแจ็คสันทำได้ดีมาถังเบสทำไมทำได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ชอบทำอะไรให้มันดีอย่างทุกๆคนนะครับทุก week ถังเบสจะตั้งใจมากถ้าสมมติว่าตัวเองได้แล้วเงี้ยค่อยไปสอนคนอื่นถังเบส